สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะสอนวิชาสังคม คุณครูจะใช้เวลาไม่นานนะคะ นักเรียนประมาณ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ เนี่ยมีแบบฝึกให้ทำนะคะ เอาจากครั้งที่แล้วนะคะ จากชั่วโมงที่แล้ว เราเรียนตัวชี้วัดเรื่องนะคะ เราเรียนตัวชี้วัดเรื่อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ การทำความดี ตัวชี้วัดเขาบอกว่านักเรียนสามารถบอกได้ว่า อะไร คือ การทำความดีนะ ตัวชี้วัดเขาบอกว่านักเรียนสามารถบอกได้ว่าอะไรคือการทำความดี คนนี้มันยังเรียนไม่จบนะคะ เนื่องจากคุณครูใช้เวลาในการอธิบายลักษณะของความดีไป ลักษณะของความดีข้อที่1นะคะ ที่เราเรียนไปจากชั่วโมงที่แล้วก็คือความมีระเบียบวินัยนะคะซึ่งคุณครูได้อธิบายไปชัดเจนมากเลย อ้าว ข้อที่2นะคะ ข้อที่2คือที่เราจะเรียนในวันนี้คือความกตัญญูกตเวทีนะคะ ความกตัญญูกตเวทีคืออะไรนะ คือการรู้จักบุญคุณของผู้อื่น ตอบแทนผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณต่อเราคือใคร พ่อแม่ ปู่ย่าตายายลุงป้านะอา ผู้ปกครองที่เลี้ยงดูนักเรียนนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณนะคะ คุณครูนะ ญาติผู้ใหญ่ของนักเรียนทั้งหลายทั้งแหล่นะ แล้วก็เพื่อนที่ดี เพื่อนที่ดีเราก็ ตอบแทนเขาได้นะคะ เช่นเขาช่วยเหลือเรามาตลอดเลย ไม่ว่าจะเรื่องการเรียน เวลาเราลืมยางลบดินสอบรรทัดเขาก็ให้เรายืม เวลาเราไม่มีขนมกินเขาก็แบ่งเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีขนมเราก็ต้องแบ่งเพื่อนเช่นกันนะ เวลาที่เรามีอุปกรณ์การเรียนดินสอยังลบบรรทัดแล้วเพื่อนเขาขาดแคลนเราก็ต้องแบ่งเขานะคะ ไม่ใช่ให้เขาช่วยเหลือเราอย่างเดียว เอาการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นั้นทำยังไงในสถานะที่นักเรียนเพิ่งอยู่ป.1 นักเรียนตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างแรกเลยก็คือการตั้งใจเรียนนั่นเองนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ตั้งใจเรียนไม่ใช่แค่ตั้งใจนะ ตั้งใจแล้วต้องรู้เรื่องด้วยนะคะ คือการตั้งใจเรียนนะ หมั่นขยันเข้าเรียนสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการเรียนออนไลน์เนี่ยต้องเรียนสม่ำเสมอ ทำแบบฝึกหัดส่งสม่ำเสมอ แล้วก็ทบทวนแบบฝึกหัดสม่ำเสมอ ส่วนการตอบแทนพ่อแม่ง่ายๆ เล็กๆน้อยๆ ก็คือพ่อแม่ใช้อะไรก็ทำ เช่น กรอกน้ำใส่ตู้เย็นยกน้ำให้พ่อแม่ดื่มหน่อย ไปหยิบของนู่นนี่นั่นให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ปกครองหน่อย อันนั้นก็คือการตอบแทนบุญคุณนะคะ แล้วก็ไม่ดื้อจนเกินไป เล่นเกมให้น้อยลง เล่นเกมให้มันเป็นเวลานะคะ ที่ครูต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่าครูทราบว่ามีนักเรียนป.1 ของครูตอนนี้หลายคนนะคะ เล่นเกม แล้วก็ตื่นสาย เดี๋ยวครูจะยกหูโทรศัพท์ไปคุยเป็นรายบุคคลนะคะ เพราะใกล้เปิดเทอมแล้ว หากท่านผู้ปกครองช่วยดูคุณครูดูหน่อย หากท่านยังปล่อยลูกหลานให้เล่นโทรศัพท์แล้วนอนดึกและตื่นสายอย่างนี้เช้ามาเรียนจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ และการไม่รู้เรื่องของลูกท่านส่งผลเสียนะคะ เพราะคุณครูจะมีมาตรการจัดการที่ห้องเรียนนะคะ จะมาเรียนแล้วมาง่วงๆไม่ได้นะคะ วิ่งตับแลบเลยนะคะ บอกก่อน เพราะนั้นท่านต้องฝึกลูกท่านให้นอนให้ตรงเวลาอย่าเกิน3 ทุ่มได้แล้วนะคะ นี่ถือเป็นคำสั่งของคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะให้รายงานว่าใครไม่ทำนะคะ เพราะว่าในตัวชี้วัดหน้าที่พลเมืองบอกว่าต้องปฏิบัติตามคำสั่งของครูผู้สอน 10 คะแนนกระทรวงกำหนดมาเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องทำนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความกตัญญูเนี่ยไม่ใช่หมายความว่า นักเรียนไม่ต้องทำไม่ค่ะ เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องทำและครูต้องเห็นด้วยว่านักเรียนทำเอาล่ะคุณครูเชื่อว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ คุณครูขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามีเสียงดังรบกวนนะคะ เสียงเครื่องจักรและก็เสียงผู้คนในบ้านครูด้วยอ้าวครูขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและปฏิบัติตามนะคะ ฝากเรื่องการตื่นนอนเรื่องเดียวนะคะ หากนักเรียนตื่นนอนเร็วได้ก็ถือเป็นความกตัญญูต่อผู้ปกครองและครูด้วยเช่นกัน สวัสดีค่ะ